สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจะพามากินปลาหมึกย่างนะคะ แล้วก็มีไส้กรอกด้วย เนี่ยค่ะ ไส้กรอก นี่กินกับน้องสาวนะคะ มากินกันเลยค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะ <laughs> คลิปไม่หายเหมือนคลิปก่อนนะคะ ปลาหมึก ผักของเรานะคะ กินเหมือนเดิมเลยค่ะ ผักสลัด อร่อยไหม กินไหม
ไม่
ลูกชายนอนให้กำลังใจอยู่ข้างๆจ้ะ
ไม่ให้
ไส้กรอกเรามาเป็นเส้นๆเลยนะคะ ไส้กรอกของเรา พูดมั่งก็ได้นะ นั่งก็เหมือนคนใบ้เลย กินไหม เอาไหม
เสียงเดียวจะดังไหมอะ
ฮะ อ้าว ขอชิ้นใหญ่นะ
เอาไส้กรอกเหลือให้รู้ด้วยนะ
ชิ้นเล็กดีกว่า
ไส้กรอกเหลือให้รู้ด้วย
เสียงดังนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าอัดข้างล่างค่ะ ใส่พริกลงไปนะ 1 เม็ด 2 เม็ดนะคะ จิ้มน้ำจิ้มค่ะ ไส้กรอก โอ้ ตัดไหม แค่นั้นนะ เดี๋ยวให้ดูน้ำจิ้มนะคะ อุ้ย นะคะ น้ำจิ้มฉ่ำๆเลย บอกแล้ว เอาให้
เนี่ย
อะไร
ไม่กินกินไม่เป็น แต่แตงโม
อืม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  มันไส้กรอกให้มัน ปลาหมึก กินกับผัก กรอบๆ เป็นไร อุ้ย เสียงดังนิดนึงนะคะ
ได้ ช่วยหนูด้วยพี่เนน
หนูกินแตงกวาไหม กินไหมคะ
ว่าวหนูบินมาแล้ว
อืม อืม
จะกินแตงโม
แตงโมเหรอ
หรือว่าเงาะก็ได้
เอามา เอาค่ะ
จะให้หนูกินปลาหมึกอันนี้เสียบอะไร
ไม่เอาไม่พูด นักอัดคลิปถูกหรือผิดเวลาบุญ อืม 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 อร่อยไหมอืม
ไม่กินข้าวอย่างเดียวเหรอ
แม่หนูเป็นใบ้หรอกไม่พูดไม่จาไม่อะไรเลย งานเยอะเนาะแต่ฉันเอาอันเล็กเอง อืม
เอาอีกไหมลูก เอาไหม เฮ้ย หนูกินเป็นเหรอคะ
ผักอะไร
โชว์แม่สิกินโชว์สิ อร่อยไหม
หนูเก็บไว้ก่อน
อร่อยไหมคะ
ค่ะ สำหรับวันนี้ พลอยก็ขอลาเพื่อนๆไปแค่นี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้อัดข้างล่างเป็นกลางวันนะคะ แล้วมีหลานแล้วก็ ข้างบ้านก็เสียงดังนิดหนึ่งเนาะค่ะก็มันก็เป็นเรื่องปกติ สำหรับวันนี้พลอยก็ขอลาเพื่อนไปแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะบ๊ายบาย